สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับโดยใช้ การคิดคำนวณโดยสถิติทางคณิตศาสตร์นะครับมีสูตรนะครับ นะครับและก็ ความน่าจะเป็นของสูตรแต่ละสูตรว่าจะได้ เลขดับตัวไหนคัดเลขเด่นได้ตัวไหนนะครับผมสูตรนี้นะครับสถิติดับสนิทหลักหน่วยล่างนะครับ ดับสนิทนะครับสถิตินะครับสถิติที่ทำกันมาก็คือ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สูตรยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมประมาณ สี่สิบ กว่างวด สี่สิบห้า สี่สิบหก งวดนะครับก็จะ เข้าไปสู่ ห้าสิบ งวดนะครับก็ใกล้เข้าไปเรื่อยแล้วนะครับผมก็คือยังไม่หลุดเลยนะครับผม นะครับก็ มาเริ่มกันเลยหนึ่งกันยานะครับผม นะครับทั้งหมดเรามี ห้าสูตรนะครับมีเก้ามีเก้ามีเก้ามีหกมีสองนะครับ สรุปก็คือเก้า หก สองนะครับเก้า หก สองนะ เก้า หก สองนะครับก็ ออกเก้า แปดนะครับผมหลัก หน่วยเป็นเลขแปดนะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลขแปดนะครับกลุ่มนี้ดับสนิทเลยนะครับผม ก็สิบหกกันยานะครับผมสิบหกกันยาก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง แปดนะครับผมหนึ่ง สอง แปดนะครับจากห้าสูตรก็จะเหลือหนึ่ง สอง แปดนะครับก็ออกห้า เจ็ดนะครับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขดับกลุ่มนี้ดับสนิทนะครับผมไม่มีเลขเจ็ดนะครับก็ดับสนิท ก็หนึ่งตุลานะครับผมสอง สอง สอง หก เจ็ด สอง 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 หก เจ็ดนะครับผมออกห้า เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้านะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลขเก้าเลยนะครับผมก็สอง หก เจ็ดมีแค่นี้นะครับ เลขดับ สิบหกตุลานะครับสาม เจ็ด สาม สอง เก้านะครับสาม เจ็ด สาม สอง เก้านะครับผมออกสาม แปดนะครับหลักหน่วยเป็นเลขแปดนะครับมาดูกลุ่มนี้ไม่มีเลขแปดเลยนะครับกลุ่มนี้ก็คือดับสนิทนะครับผม หนึ่งพฤศจิกนะครับผมแปด หก แปด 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 หก แปด แปด แปดนะโห มีแค่สองตัวเท่านั้นเองแปดและหกนะครับผม ดับสนิทแปดและหกนะครับก็ออกสี่ศูนย์นะครับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลข กลุ่มแปดนี้อ่ากลุ่มแปดและหกนะครับผมดับสนิทนะครับ ในส่วนของสิบหกพฤศจิกายนนะครับเก้า สาม เก้า แปด ห้านะครับเก้า สาม เก้า แปด ห้านะครับผมก็ออกสี่ หกนะครับหลักหน่วยเป็นเลขหกนะครับมาดูกลุ่มนี้มีเลขหกไหมนะครับผมไม่มีนะครับกลุ่มนี้ดับสนิทนะครับผม ก็หนึ่งธันวานะครับผมสองศูนย์สองแปดศูนย์นะครับสองศูนย์สองแปดศูนย์นะครับออกแปดสี่นะครับหลักหน่วยเป็นเลขสี่นะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลขสี่เลยนะครับแสดงว่าดับสนิทนะ นะครับผม สิบหกธันวานะครับแปดหกแปดสี่หก แปดหกแปดสี่หกนะครับผมออกเจ็ดศูนย์นะครับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับกลุ่มนี้ดับสนิทนะครับผมมีแปดมีหกนะครับมีสี่นะครับกลุ่มนี้ดับสนิทนะ อ่าสามสิบนะครับสามสิบธันวาหกสามนะครับศูนย์ห้าศูนย์สี่สองนะครับศูนย์ห้าศูนย์สี่สองก็จะเป็นศูนย์ห้าสี่สองนะครับออกหนึ่งเก้านะครับผมหลักหน่วยเป็นเลขเก้านะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลขเก้านะครับก็คือกลุ่มนี้ดับนะครับผม สิบเจ็ดมกรานะครับเก้าหกเก้าหกหก เก้าหกเก้าหกหกนะครับเอ่อ กลุ่มนี้คือดับนะครับผมออกหนึ่งห้านะครับหลักหน่วยเป็นเลขห้านะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลขห้าแสดงว่า ดับนะครับเพราะมันมีสองตัวเองเก้าและหกนะครับ มาดูหนึ่งกุมภานะครับแปดเก้าแปดสี่สี่ แปดเก้าแปดสี่สี่นะครับอ๋อน่าเสียดายนะครับ แปด สองตัวสี่ สองตัวนะครับก็คือกลายเป็นเลขเด่นเยอะเลยนะครับผม แปดเก้าแปดสี่สี่นะครับแปดเก้าสี่นะ นะครับในงวดของหนึ่งกุมภานะครับเลขดับนะครับแปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่ของหน่วยล่างนะครับก็จะได้เลขเด่นอย่างนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ดับนะครับห้าเด่นหกเด่นเจ็ดเด่น แปดเก้าดับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับผมนี่คือเลขเด่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปคัดอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับก็จะเอาเลขสถิติเลขดับ และก็จำนวนสูตรมาตัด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 นะครับผมจำนวนสูตรนะครับก็สำหรับหน่วยล่างก็ประมาณร้อยกว่าสูตรนะครับหนึ่งร้อยสิบสาม หรือว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามสูตรนะครับก็จะมาตัดในกลุ่มนี้ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ นะครับก็ คร่าวๆน่าจะเหลือตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในส่วนของคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้นะ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ดับสนิทเลยก็จะเป็นแปด เก้าและสี่นะแปด เก้าและสี่ในส่วนของหน่วยล่างนะครับเด่นก็จะมีเยอะหน่อยนะครับเยอะหน่อยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับนะครับก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับผมจะ ตัดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัดออกอีกครั้งหนึ่งนี่คือแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมไม่ทราบว่ามันจะหลุด หรือเปล่านะครับมันจะหลุดหรือเปล่าเพราะว่ามันยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผม ก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับนะครับ ก็เอาไปพิจารณาดูว่า สมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับผมใช้สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับในการหา เลขดับเพื่อคัดเลขเด่นโดยเราใช้ความน่าจะเป็นและสูตรนะครับมาวิเคราะห์แล้วตัดออกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ